ปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอเป็นรอบที่ 3 เพื่อซื้อเดแคลน ไรซ์ที่ 105 ล้านปอนด์ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ก็ไม่รอช้าไปเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรากันเลย สเปอร์ปัดข้อเสนอบาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอซื้อเคนหลังค่าตัวยังไม่โดนใจ สำหรับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวแฮร์รี่เคนแต่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปฏิเสธทันทีเนื่องจากค่าตัวที่ยื่นให้ยังห่างไกลกับที่ตั้งไว้ ทางสื่ออย่าง The Atlantic ได้รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อแฮร์รี่เคนอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์บวกกับค่า add-on หลังจากที่นักเตะนะครับมีท่าทีจะต้องการย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางฟลอเรียนเฟตเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวของสกายเยอรมนีได้ระบุว่าสเปอร์ได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากค่าตัวที่เสนอมานั้นยังห่างไกลกับที่ดาเวียนเลวีประธานสโมสรตั้งไว้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์แม้เคนจะเหลือสัญญากับทีมอีกแค่ปีเดียวก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับทางด้าน Daily Telegraph ได้เชื่อว่าทางสเปอร์อาจจะถูกบีบให้ต้องยอมขายเคนให้กับทีมต่างแดนที่ 80 ล้านปอนด์บวก add-on ตามเงื่อนไข ซึ่งตอนนี้นะครับทางเสือใต้ได้ให้ความสำคัญกับการคว้าตัวกัปตันทีมชาติอังกฤษเป็นอันดับที่ 1 ของการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และมั่นใจว่าการเจรจากับสเปอร์จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยทางคริสเตียนฟ็อกผู้สื่อข่าวของบิลได้รายงานว่าทีมจากบุนเดสลีกาสามารถตกลงสัญญากับเคนได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีการเจรจากันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกและตัวแทนของนักเตะเอง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่เรื่องการตกลงเรื่องค่าตัวเพียงเท่านั้น เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปของเรากันเลยนะครับ ปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอเป็นรอบที่ 3 เพื่อซื้อเดแคลน ไรซ์ที่ 105 ล้านปอนด์ ซึ่งทาง The Atlantic นะครับได้รายงานว่าปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอรอบที่ 3 เป็นมูลค่ารวม 105 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเดแคลน ไรซ์กองกลางกัปตันของเวสต์แฮมโดยแบ่งเป็นเงินสด 100 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 5 ล้านปอนด์ซึ่งหากดีลนี้สำเร็จนะครับจะเป็นการทำลายสถิติค่าตัวนักเตะแทนที่แจ็คกิริตที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปแมนซิตี้ในราคา 100 ล้านปอนด์ ทางนี้นะครับเวสต์แฮมก็เพิ่งจะปฏิเสธข้อเสนอมูลค่ารวม 90 ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลที่แบ่งเป็นเงินสด 75 ล้านปอนด์บวกกับค่า add-on อีก 15 ล้านปอนด์ เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นะครับข้อเสนอของแมนซิตี้ 90 ล้านปอนด์แบ่งเป็นเงินสด 80 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 10 ล้านปอนด์ก็ถูกปฏิเสธอีกเช่นกัน เพราะว่าทางเวสต์แฮมเองต้องการค่าตัวของไรซ์ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์แม้ว่านักเตะจะมีสัญญาเหลือเพียงอีกแค่ปีเดียวและออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีก็ตามเรามาดูกันนะครับว่าอาร์เซนอลที่ยื่นข้อเสนอตรงตามที่เวสต์แฮมต้องการแล้วจะสามารถปิดดีลนี้ได้หรือไม่หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยื่นข้อเสนอเพื่อเข้ามาต่อสู้ด้วย มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของเรากันเลยนะครับ กาเวนเบิร์กปัดย้ายซบลิเวอร์พูลขอพิสูจน์ตัวเองกับบาเยิร์นมิวนิกต่อไป สำหรับกาเวนเบิร์กมิดฟิลด์วัย 21 ปีที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ตัวนักเตะเองก็ได้เล่นตัวจริงในเกมบุนเดสลีกาเยอรมนีไปเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นสำหรับซีซั่นแรกกับทัพเสือใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางกาเวนเบิร์กเคยได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าต้องการที่จะได้ลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมในขณะที่เยเกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันจัดการเดินเครื่องเต็มสูบเพื่อหวังที่จะได้ตัวกองกลางชาวดัตช์ท่านนี้มาเสริมทัพเพื่อทำให้แผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งล่าสุดนะครับทางกาเวสเบิร์กได้เปิดใจตนเองว่ายังต้องการพิสูจน์ตัวเองกับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปและมองว่างานในบุนเดสลีกายังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นฉะนั้นจึงไม่ต้องการย้ายทีมไปไหนทั้งสิ้น โดยเจ้าตัวนะครับได้กล่าวไว้ว่า ผมยอมรับว่าผมยังคงต้องการเล่นอยู่ที่นี่ต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นเป็นความรู้สึกของผมจริงๆผมได้อยู่กับสโมสรท็อป 3 ของโลกผมได้พบกับเรื่องที่สุดพิเศษและยิ่งใหญ่และผมไม่คิดที่จะยอมแพ้เป้าหมายของผมก็คือยังต้องการประสบความสำเร็จกับบาเยิร์น ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ